คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง นักษัตริย์เลยค่ะคำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีจอ ประจำเดือนแปดจีน ปีเถาะ ทำนายตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาคุณเดือนนี้เหมือนตกอยู่ท่ามกลางหมอกควัน สิ่งที่ติดขัดบางเรื่องที่หาทางออกไม่ได้ ควรปรึกษาผู้รู้ที่มีประสบการณ์ก็จะช่วยได้ ด้านการงานการค้าระยะนี้ยังปรากฏปากเสียง หากใจร้อนตอบโต้ก็จะเพิ่มความเลวร้ายยิ่งขึ้น ดังนั้นการควบคุมจิตใจของตัวเองจึงมีความสำคัญมาก โดยต้องจำให้มั่นว่าโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า หากคุณไม่สามารถสะกดกลั้นอารมณ์ตัวเอง หลังจากการถูกยั่วยุ อาจจะลุกลามใหญ่โต และงานจะตกในภาวะอันตรายได้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการพูดจา ระวังจะทำลายน้ำใจผู้อื่นแบบไม่รู้ตัว นอกจากนี้คุณยังไม่ควรก้าวก่ายในงานหรือปัญหาของผู้อื่น เพราะจะเสี่ยงเข้าไปติดร่างแหเดือดร้อนไปด้วย ดวงการเงินเดือนนี้ดี แต่รายจ่ายที่รออยู่ก็มีไม่ใช่น้อย ช่วงนี้ให้ระวังเงินหาย หรือต้องเสียทรัพย์ชดใช้ในเรื่องที่ผิดพลาดและจะมีญาติมิตรมารบกวนกู้ยืมเงินไป ทั้งคุณต้องระวังจะถูกหลอกด้วย สำหรับครอบครัวระวังการมีปากเสียง โดยเฉพาะพยายามหลีกเลี่ยงการมีเรื่องราวกับคนข้างบ้าน อาจจะทำได้ด้วยการสั่งผู้น้อยหรือบริวารในบ้าน ให้หลีกเลี่ยงการต่อความยาวสาวความยืดเพื่อยุติเหตุ และตัวคุณเองก็ควรรู้จักการวางตัวให้ดีด้วยส่วนความรักเป็นเวลาที่ยังสดใสหวานชื่น หลายสิ่งที่ยังค้างคาใจ ช่วงนี้ฟ้าเปิดให้เคลียร์ปัญหากัน แต่ในเรื่องสุขภาพ คุณควรระวังอุบัติเหตุจากรถ ระวังจะได้รับบาดเจ็บที่แขนและขา ด้านญาติมิตรเพื่อนฝูง ระวังอย่าพูดจาเปิดเผย เพราะจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน ส่วนการลงทุน เดือนนี้มีความเสี่ยงสูงค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีจอในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่ห้า วันที่เก้า วันที่สิบสาม วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่หก วันที่สิบแปด และวันที่สามสิบกันยายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่เจ็ด และวันที่สิบเก้ากันยายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่สิบ วันที่สิบสอง วันที่ยี่สิบสอง และวันที่ยี่สิบสี่กันยายน